รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมอยู่กับเสี่ยท็อปคลอง6นะฮะโอเควันนี้เฮียมาในทุน100 บาทเท่านั้นกับ AE Casino นะ เฮียจะมาพาเล่นบาคาร่านะ จาก100สู่หลักพันนะฮะสามารถเล่นตามเฮียได้เลยนะ เดิมพันตามเฮียได้เลยชิวๆในยุคเศรษฐกิจแบบนี้100ก็เพียงพอแล้วนะฮะที่จะหาค่าข้าว ตาแรกมาไปเลย player 100ลองดู3เขาไพ่บาคาร่านะน้ำเงินนะครับ ดูโครงไพ่ดีๆนะในการลงแต่ละครั้งนะฮะ สไตล์เฮียจะเป็นลงทบลงทบลงทบไปนะ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น อ่ะมาปุ๊บ7 2เท่าไหร่เรียบร้อยชิว200มาละ ถอนไหมหยอก โอเคมาได้มา200ละไปต่อ ปึ๊บปึ๊บไปเฮียลง200เหมือนกันไป banker ไป banker เลยไป banker รอลุ้นรอลุ้นเลย จริงๆก็ไม่ต้องลุ้นก็ได้นะ ยังไงก็ได้อยู่ละ ไป ป้าบ3 6มา7เรียบร้อยหวานหมู อ่ะมาลุยต่อ มาลุยต่อมาลุยต่อ เฮียได้มา390ละ ไป200 banker ทบไปเลยทบไปเลย390ใช้ทุนเล่นด้วยนะเนี่ยมา ได้มาละ760นะฮะโทษทีนะฮะภาพตัดเมื่อกี้ แต่ได้นะฮะ มาละ390ไป300 player 400เลยดีกว่า รอรับตังค์ชิวๆรอรับตังค์ชิวๆเปิดไพ่เลยหนู เอาอย่าค้างสิเฮียใจคอไม่ดี เอา โอเคมาเอา อุ้ย อุ้ย ยังไง อุ้ย6อุ้ย <laughs> เฮียใจคอไม่ดีเลยเมื่อกี้มาละ800 800 800เงินเข้ายัง 1,160ยังไม่พอนะเฮียยังไม่พอ พาสาวไปเลี้ยงข้าวนะฮะ ลงไป500 player รอชิวๆรอรับตังค์ชิวๆคือตอนนี้เฮียใช้กำไรเล่นอยู่นะ เฮียใช้กำไรเล่นแล้วนะตอนนี้7เรียบร้อย ใสๆ พาละ1,000ชิวนะชิวๆเล่นไปชิวๆเล่นไปชิวๆสบายๆอ่ะดูโครงไพ่กัน banker 2 player 2ต่อไปเป็นไร ทุกคนต่อไปเป็นไรไป500 1,000 player 3นะ ใช้กำไรเล่นนะตอนนี้เฮียใช้กำไรเล่น bet ไป1,000รอป๊าบ9 13 3 5ปึ๊บ ปึ๊บ5กินเรียบ ป๊าบ 2,000 มาแล้วจ้ะ 2,000 มาแล้วจ้ะ เสี่ยท็อปคลองหกไม่หวั่นนะ แค่นี้ไม่พอนะ เลี้ยงข้าวสาวแค่นี้ไม่พอ แค่นี้ไม่พอแค่นี้ไม่พอเลี้ยงข้าวสาว 2,660 แล้วนะฮะตอนนี้ ไป banker 1,000เฮียใช้กำไรเล่นนะทุกคนตอนนี้ เฮียมีกำไรละ จาก100นะตอนนี้ 2,600 ละ เฮีย bet ไป1,000ที่ banker เปิดมา มา5อุ้ย2ปับ5บวกมาหน่อย5เท่าปึ๊บ เรียบร้อยชน ชนชนชน ไปต่อไปต่อยาวๆ เฮียไม่หวั่นนะแค่นี้เฮียสบาย มาต่อมาต่อ ไปเฮียลง banker 1,000ไป เฮียใช้กำไรเล่นนะตอนนี้ จาก100นะตอนนี้ 2,600 ละ มา เปิดไพ่เลยหนู6อ้าวบอด มา โอ้โห ไปละ1,000เฮีย ห้าวไง อ่ะทุกคนมาดู สูตร3เข้าไพ่บาคาร่าข้างล่างนะ ดูกราฟไพ่ดีๆนะ เฮียเทเลย 1,600 ไปหมดหน้าตักไป 1,600 มา รอลุ้นเลยรอลุ้นเลย มาหน่อยมาหน่อย เฮียว่าเฮียรอรับตังค์ว่ะ เฮียเทเลยนะตานี้ 1,600 วัดใจไปเลย5 3 2 4เปิดมาอ้าวเรียบร้อยดิ เรียบร้อยเลยมาเฮียมาละจังหวะนี้ โครงไพ่เป็นไงบ้างตอนนี้ทุกคน นี่ไงมาเฮียตอนนี้มาดูดิ 3,200 ละ นี่ไงไปตามเฮียมาเลย 1,500 player ชิวๆกำไรเล่นนะ กำไรเล่นละตอนนี้กำไรแล้วฮะจาก100ตอนนี้มา 3,000 กว่าละ เฮียไม่พอเฮียไม่พออยากได้อีก เปิดไพ่มา8เรียบร้อย ป๊อก8เรียบร้อยกินมา 3,000 ชิวๆจังหวะนี้ ชิวๆเลยชิวๆเลย 4,700 ละทุกคนตอนนี้ 4,700 ละ 4,700 ละดูจบเฮียมีแจกนะเฮียมีแจกดูจบ โยกไปหนูโยกไป 1,100ที่ player นะทุกคน 1,100ไม่พอเฮียว่า 1,500 ไปเลย 1,500 ไปเลย เฮียได้มา 4,600 แล้วนะทุกคน อย่าบอดสิเฮียใจคอไม่ดี โอ้โหป๊อกเก้าหลังมา 3,000 3,000 จุกจุกโอเคเฮียถอนเลย 6,000 ละ สำหรับใครที่ชอบเฮียนะฮะอยากติดตามเฮีย อยากให้เฮียเล่นค่ายไหนบอกมาเลย จัดให้ทุกค่ายสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า